มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระเอกดังเซอร์ไพรส์วันเกิดนางเอกอดีตแฟน ตอบชัดเรียกแฟนได้หรือยัง อยู่เคียงข้างแล้วก็ support ซึ่งกันและกันมานานกว่า สี่ ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ขอใช้คำว่าแฟนสำหรับพระเอกหนุ่มไมค์ภัทรเดชสงวนความดี กับเพื่อนสาวคนสนิทปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์วัชรตระกูล แถมเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ ซึ่งมีอายุครบ สามสิบสอง ปีเต็ม งานนี้ไมค์ก็เลยเปย์หนักค่ะ แบบอบอุ่นอบอุ่นด้วยการจัดงานวันเกิดให้เป็นของขวัญซะเลยนะคะ โดยล่าสุดนะคะ ไมค์เผยผ่านไมค์ทางนายเอนเตอร์เทนนะคะ ว่าจริงๆปุ๊กลุ๊กไม่อยากจะจัดงานวันเกิดเพราะว่าเขาบอกว่าต้องถ่ายละครไม่มีเวลา เราเองก็ถ่ายละครเหมือนกัน แต่เราอยากจัดเตรียมให้เขาเป็นของขวัญวันเกิด เราให้เขาทุกปี ปีนี้ไม่รู้จะให้อะไรก็เลยจัดงานวันเกิดให้เขาไปเลย พอถามว่าทำขนาดนี้เรียกแฟนได้หรือยัง พระเอกหนุ่มกล่าวว่าเขาคือคนพิเศษ ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าไม่อยากไปตีกรอบหรือว่าจำกัดความอะไร เราไม่ได้ปากแข็ง เอาจริงๆ ผมไม่ได้จะไปมีใคร เขาเองไม่ได้จะไปมีใครเหมือนกัน เราอยู่ดูแลกัน support กันในทุกๆเรื่อง เอาจริงๆนะ เราไม่เคยขอหรือพูดเรื่องเป็นแฟนกันเลย ทุกวันนี้ถึง status จะไม่ใช่แฟน ก็รักแล้วก็เป็นห่วงดูแลกันให้คำปรึกษากัน ให้ความช่วยเหลือกันตลอดเวลาที่ต่างฝ่ายต้องการ happy ดีแล้ว พระเอกดังเซอร์ไพรส์งานวันเกิดอดีตแฟนสาวนะคะ ตอบชัดเรียกแฟนได้หรือยัง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ